ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องขุมทรัพย์พญานาคเพศขุมทรัพย์พญานาคเพศอีสานนิวนะครับวันนี้เดินทางมาที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงโค้งสุดท้ายพี่ทัศน์นะครับฝันแล้วฝันดีด้วยนะครับฝันได้ตัวไหนโค้งสุดท้ายนะครับวงกลมให้เม็ดเดียวนะครับโค้งสุดท้ายนี้อยู่ที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงนะครับคุณทุกคนนะครับเดี๋ยวเราไปหาพี่ทัศน์น่าจะอยู่ในกระท่อมละสังขารนะครับน่าจะอยู่ตรงกระท่อมหลวงปู่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้กำลังใจแอดด้วยนะครับตามให้ทุกงวดนะครับสำหรับเลขกระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงสำหรับลุงทัศน์หรือพี่ทัศน์คนฝันแม่นเดี๋ยวเราไปฟังเล่าความฝันจากพี่ทัศน์พร้อมๆกันเลยนะครับผมจุงกะสวัสดีครับพี่ทัศน์
สวัสดีครับผมจูกะเจียลอสกสบาย
โอ้โห มาตามโค้งสุดท้ายครับวันนี้
ครับ
เห็นว่าฝันดีมากเลยนะครับวันนี้
ครับผม
เรา
ฝันดีทุกงวดเลย
ฝันดีทุกงวดนะครับแต่งวดนี้ฝันดีกว่าทุกงวดก็ว่างั้น
<laughs>
เราไปสนทนากันกับพี่ทัศน์ของเรานะครับสักพักหนึ่งปีหน้าก็จะเป็นลุงทัศน์แล้วนะครับอันนี้เรียกพี่สักก่อนสักปีหนึ่งก่อน
ปีหน้าก็จะเลื่อนตำแหน่ง
เลื่อนตำแหน่งเป็นลุงนะครับ
เป็นลุงแล้วก็ปีต่อไปก็เป็นตาเลยทีนี้
เดี๋ยว เป็นตาเพราะจะได้
<laughs>
เรียกอะไรได้เงินเดือน
ได้สูงอายุ
ได้ผู้สูงอายุได้เงินเดือนนะครับ
เดี๋ยวถอดแม็กก่อน
เอาโทษก่อน
แต่พอดีมันเป็นบัตรก็เลยปิดจมูก
เอาตรงนี้เราหน้ากระท่อมหลวงปู่นี่แหละ
ครับ
มันจะได้ขลังเล่าความฝันฝันยังไงนะครับนี่คือต่องวดเลยเอ้ยจะโค้งสุดท้ายนะครับตอนนี้
โค้งสุดท้ายก็ฝันเกี่ยวกับหลวงปู่อีกทีหนึ่งอันนี้ก็เกี่ยวกับกองฟืนนี่แหละผมจึงได้มาก่อไฟให้หลวงปู่
ฝันอยู่ในกองฟืนเป็นยังไงเนาะอ่ะ
ครับพอดีคืนนั้นก็เมื่อคืนนี่แหละไม่ได้คืนนั้น <laughs> เมื่อคืนฝันมีคนมาทำบุญ
คืนนั้นเมื่อคืนนี้อ่ะ อ๋อ
บอกว่าหลวงปู่มาทำบุญมาเทอบอล
เธอบอล
ถ้าเราเอาโสดกวดหลวงปู่มรณภาพอันนี้ความฝันเด้อพอหลวงปู่ก็มรณภาพ
ฝันนะครับ ฝันหลวงปู่ละสังขารอ่ะ
ครับก็พากันมาทำบุญแล้วสร้างโลงศพเป็นโลงศพแก้วอยู่หน้ากองไฟเลยพี่
อ๋อในความฝัน
ครับในความฝันโลงศพแก้วสูงหน้ากองไฟแล้วคนนี้มาก็กราบไหว้ตรงหน้ากองไฟคนนั้นมาก็กราบไหว้ตรงหน้ากองไฟก็มีคนมาถามว่าใครเอาโลงศพหลวงปู่มาไว้ตรงนี้ผมก็เลยบอกว่าหลวงปู่ละสังขารแล้วก็เลยเอาโลงศพมาใส่ข้างหน้ากองไฟที่หลวงปู่เคยนั่งผิงไฟโอ้ไฟติดพอดีเลยพี่
ไฟก็ติดด้วยนะอ๋อ
ครับไฟติดพอดีเลยจริงๆเพราะว่าติดดีเลยหน้ากองไฟแล้วทีนี้แต่ไม่ทราบว่าในโลงของท่านมีตัวเลขหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ในความฝันก็คือผมจะเห็นในข้างหน้าหลวงปู่แต่นี้ออกไม่ออกไม่รู้เนาะ
เห็นนะเนาะ
ครับ จะเห็นเลข มวย
ไป
ประมวย
มวยประมวย
และประบูน
16ประบูล
ครับก็คือตัวเดิมนั่นแหละ
1ตัวเดิม 169นะครับ
ครับ ครับ และอีกอย่างหนึ่งเขาเอาเงินมาช่วยทำบุญ เอาเงินมาทำบุญบอกว่าจุยเธอบอลลูเอาช่วยทำบุญหลวงปู่ 6,500
6,500
ครับ 6,500 ให้ไปซื้อ หัวอาหารปลาให้ไปซื้อหัวอาหารไก่ ผมว่าโอ้ทำไมมันรับเป็นบุญระซึเลย ก็ไม่รู้จะเอาตัวไหนพี่ก็เลยเอาเห็นในโรงของหลวงปู่ดีกว่า169ก็คือตัวเดิมนั่นแหละแต่ช่วงนั้นก็566เนาะ5266ตอนนี้เห็น
6 กับ 9ตัวเดียวกันเนาะอ๋อ
169 ครับตัวเดียวกัน ก็เลย ผมไม่ได้เขียนใน 6,500 อันนั้นเขาจ่ายเงิน 6,500 ว่าตัวติง หัวหันหมอยไตรคือตัวติงเสาติงก็
ครับ
หมอยเงิน ผมก็เอาเงินนั้นมาแต่เป็นเงินโบราณนะพี่ เงินโบราณที่มี
เป็นเงินโบราณ
ไอ เขาเรียกอะไรไอ อะไรนะเงิน10 บาทมันมี พญาหงส์
พญาครุฑ
ครับเหมือนเรือพญาหงส์นั่นแหละ ครับ เป็นเงิน10 บาท แล้วก็ แบ่งร้อย แต่แบ่งพันไม่มีมีเฉพาะแบ่งร้อยแต่เขานับได้ 6,500
6,500
ครับ
65อันนี้
65ก็คือตัวเดิมพี่
ตัวเดิมกัน
ครับแต่มาเพิ่มศูนย์มาตัวหนึ่ง
อ่ะ ครับคุณผู้ชมอยากดูแล้วนะครับอยากดูตัวเลขแล้วโชว์เลยก็ได้
<laughs> เดี๋ยวไปหาตัวเลขก่อนอยู่ตรงไหนแก้ว
อ่ะ ตรงไหน อันนี้คือฝัน
แล้วก็โลงไม้อยู่ข้างล่างโลงแก้วอยู่ข้างบนก็คือมันแท่นนั่นแหละ
คือฝัน
แล้วมองไปเห็น ข้างฝา169
169
ครับ169 169ถ้าตีอย่างหนึ่งก็คือ769
ครับอ่ะพี่ทัดโชว์เลขให้ FC ชมหน่อยครับเดี๋ยวว่า เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายตรงๆเลยนะครับเพราะว่าวันนี้ นี่นะครับ นี่แหละโอ้
กลับหัว
FC ว่าช่องนี้ถ่ายเลขไม่เคยชัดสักทีใช้ทีละ3กล้องนะถ่ายพร้อมกันก็เลยมันกล้องหนึ่งเห็นกล้องหนึ่งไม่เห็นนะครับจะว่ากันนะครับ
อันนี้ต่องวดเนาะ
ต่องวด
หลักโฉนด5266แต่ผมเขียนเฉพาะ5566กับ54อันนี้เสานับได้5ต้น ก็มี1เหมือนกันถ้าผมเขียน1ปุ๊บตัวนี้ไม่ต้องเขียนก็ได้พี่
ก็ตัวเดียวกันใช่ไหมนี่
เพราะมันมีครับ
เหมือนกัน
154ก็คือเสา และอันนี้5266ก็คือตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันหมดเลยตัวนี้
ครับ แต่ที่เขาให้เงินก็คือ 6,500 มันจะสลับตัวนี้
6,000เราก็อยู่ในนี้แล้วเนาะ
ครับก็อยู่ในนี้หมดแล้วแต่ขาดศูนย์ไปตัวหนึ่งแค่นั้น 6,500
ครับ โอ้โห ไฟกองไฟหลวงปู่
โอ้สงสัยหลวงปู่ไม่อยากให้เล่าแล้ว
หลวงปู่แกล้งหยอกเฉยๆนะครับ FC นะครับ กระเด็นไฟมาโดนเลยบ่
โดนนะพี่
แต่ไม่เจ็บเท่าไหร่นะ
ไม่
แค่แสบๆโอเคครับ
เจ็บ
ตัวเลขประมาณนี้อภิทัศน์โรยรอบหนึ่งนะครับอ่ะ FC ทุกคนนะครับ แคปหน้าจอเลยแคปนะครับ เดี๋ยว
6,500ผมไม่เขียนศูนย์เด้อ
ครับ 6,500 แต่ FC
ก็คือตัวเดิมนี่แหละ 65 ตัวเดิมตัวเดิม
ตัวเดิมนะครับ เดี๋ยวบอก FC บอกว่า ช่องนี้ถ่ายแต่คนนะครับไม่ถ่ายเลขสักที <laughs> บางทีมันหลายเครื่องอันนี้ชัดไหมครับ
คือผมขอเล่าช่วงฝันช่วงแรกเนาะ
ครับ
ฝันว่าหลวงปู่ให้ไปนับเสาไปนับเสาคือในหลักโฉนดนั้น5266แล้วให้นับเสามาก็มีอยู่ มันจะมีอยู่หนึ่งข้างหน้าคือ 14154แต่ผมไม่เขียน
ครับ ครับ
แล้วเมื่อคืนก็เห็นก็เลยลงมาตรงนี้เลย169
169
65ก็คือตัวเดิมแต่ศูนย์ไม่มี
ครับ
6,500
6,500
ครับที่เขาให้เงินไปซื้อ หัวอาหารให้ปลาแล้วก็ไปซื้อข้าวสาร หัวอาหารกับข้าวสารมาให้ไก่
ครับ 6,500 ถ้าใครชอบตัวนั้นก็จะเป็นเลข
ครับ อันนี้เป็นเงินที่เขาให้ผมไปซื้อ
65006 ครับ
ของให้ปลาก็คืออาหารปลากับอาหารไก่แล้วก็ข้าวสาร ก็พูดซับซ้อนนิดนึงเนาะ
ครับประมาณนี้แต่ว่าเลขใน โลงเนาะในโลงแก้ว
อันนี้ ในโลงแก้วแต่ไม่รู้มีหรือเปล่าเนาะในโลงแก้วของท่านจริงๆผมก็ไม่เคยสังเกต
ครับเดี๋ยวแอดจะ
แต่เห็น ในความฝันก็คือเห็น169
169
ครับ
ตัวเดิมเลย
ครับ
FC รอติดตามนะครับเดี๋ยววันนี้จะได้ไปไหว้หลวงปู่
ก็เหมือน เมื่อวานเนาะ เมื่อวานผมเคยฝันครั้งนั้นฝันบอกว่าหลวงปู่ให้ คือจะเขียนไว้ในว่าวเนาะหลวงปู่เขียนสายไม้ม้วน สายไม้ม้วนก็คือเลข 1แล้วก็
จ้ะ
YouTube มา8คนผมก็เขียนเลข8แล้วก็ไฟแสงสีผมก็เขียน108แต่พระมาสวดมนต์ถวายหลวงปู่เมื่อวาน108คนจริงๆ
108 องค์
โอ้ 108รูป ขออภัยเด้อสิ
องค์คนกับคนอ่านไป
คนก็คนเนาะ108รูป108องค์
มาสวดที่นี่
มาสวดที่นี่บนศาลาเต็มเลยถาม พระเกจิที่อยู่ในวัดถามว่าหลวงไปพระอาจารย์พระมากี่รูป108รูปมา ปริวาส กรรม
ประวัติกรรมที่
ที่วัดอรุณพนาวาส
อ๋อ
ก็เลย
พามาไหว้หลวงปู่
ครับอยากมาไหว้หลวงปู่อยากมาสวดมนต์ถวายหลวงปู่ก็เลยเตรียมน้ำปานะถวายก็ประมาณ ถังหนึ่ง ก็ได้ประมาณ108รูป 108คนนั่นแหละ108รูป
แก้วเนาะ นะครับก็
พอดีหวยลาวพี่ออก80
เต็มเต็มเลย
เต็มเลย
อ๋อได้ค่าปานะเลย
<laughs> ผมก็ไม่รู้ว่าออกหวยลาวก็มีคนส่งบอกว่าพี่หวยลาวออก80เลยที่พี่บอกว่าพระมาทุสวดมนต์ถวายหลวงปู่108รูป พอดีผมกดกล้องถ่ายรูปแต่ผมบรรยายไม่เป็นเนาะวันนั้นไอ้เมื่อวาน
ครับ
ก็เลยถ่ายรูปส่งให้ FC ก็ถามมาก็เลยตอบไปว่าพระมาปริวาสกรรมที่วัดอรุณพนาวาสอยากมากราบ สวด มนต์ถวายหลวงปู่มาขอบารมีเสริมบารมีกับหลวงปู่ผมก็เลย อนุญาตให้เข้ามาสวดมนต์แล้วก็เตรียมน้ำปานะถ้าไม่บอกก่อนก็คือเราเตรียมอะไรไม่ทัน ก็บอกมาก็ตามฉุกละหุกตาม กำลัง
ครับ
ครับ
ประมาณนี้โอเคสรุปให้โชว์เลขอีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนที่จะจบคลิปนะครับทุกคน อ่ะโชว์อีกแล้วโชว์อีกนะครับ โค้งสุดท้ายอยากจะเน้นมีวงกลมไหมพี่ทัศน์ถ้าวงกลมตัวไหนวงกลม
โค้ง อันนี้ผมขอไม่วงกลมดีกว่าพี่ถ้า650ก็คือตัวนี้แล้ว
ครับตัวแล้วเนาะ
ครับคือมันไม่เยอะไม่ต้องวงกลม
ก็เลยมีแค่นี้เองนะวงกลมไปก็ไม่มีนะ
ครับ จะขึ้นแบบนี้ก็ได้
ครับ
65เหมือนเดิมไปนี้ก็65เหมือนเดิมก็คือตัวเดิม
ตัวเดิม
แต่ไม่มีศูนย์แค่นั้น
ไม่มีแค่ศูนย์เนาะ
ครับไม่มีแค่ศูนย์ 6,500ผมไม่เขียนผมเขียนเพราะไม่มี56แล้วแต่ถ้าศูนย์เราเติมตรงไหนก็ได้อยู่ที่ FC ชอบ แต่อย่าว่า เดี๋ยวงดให้ซื้อเองผมไม่เคยเล่นนะผมไม่ซื้อลอตเตอรี่ผมไม่ซื้อหวยผมบอก ให้เป็นแนวทางอย่างเดียว ก็เหมือนเมื่อวานเนาะ
ครับถูกคือคนให้เลขจะซื้อแล้วมันจะไม่ถูกนะครับ
ครับ
ให้ก็จะไม่แม่นเหมือนแอดเหมือนกันนะ ถ้า เป็นให้แนวทาง FC หาเลขให้ FC จะซื้อเองไม่ถูกนะครับ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับเราก็ไม่รู้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลหรือเปล่านะครับ
ครับก็เราฟังฝันอีกทีหนึ่งเนาะเมื่อคืนฝัน
ครับ
ศพหลวงปู่มาตั้งอยู่ข้างหน้าฝันว่าหลวงปู่มรณภาพ แล้วก็มีชาวบ้าน ลูกศิษย์ลูกหามาทำบุญแล้วก็วางตั้งตรงนี้ แต่กองไฟไม่เห็นนะพี่ความฝัน แล้วก็เห็น เลข ในโลงแก้ว
อันนี้เห็นเลขเลยในโลแก้วเลย
หนึ่งครับเห็นเลขเลย169 แล้วก็มีไม่รู้ใครผม
169
ไม่รู้จักบอกว่า มาถวายปัจจัยทำบุญหลวงปู่แล้วก็เอาเงินส่วนนี้ 6,500
ให้ไปซื้อปลา
ไปซื้ออาหารปลา
อาหารปลาอ๋อ
อาหารปลาก็คือขนมปังนั่นแหละ
ครับ
แล้วก็ไปซื้อข้าวสารกับไอ้ข้าวเปลือกมาให้ไก่เป็นอาหารไก่ 6,500 ก็เลยมันถูก65เหมือนเดิม
ครับ
แต่ศูนย์ผมไม่ได้เขียนก็เอาโชว์อีกทีหนึ่ง เราไปเรามาเดี๋ยวมันตึบอีก
โอเคประมาณนี้เอาโชว์ตัวเลขนะครับเพื่อจะสับสนในการ
ครับผม
โอเคงั้นสุดท้ายนี้ขอบคุณพี่ทัศน์อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับผมอันนี้ก็ขอขอบคุณแอดมินที่มาถ่ายทำ ตั้งแต่ต่องวดแล้วก็โค้งสุดท้ายอันนี้ถ้าผิดถูกก็ให้เป็นแนวทางเนาะ FC
ครับ
อย่าว่าอย่าด่ากันเพราะเลขมีเข้ามีหลุดเพราะเราไม่รู้ว่าเลขจะออกตัวไหนก็ให้ตามความฝันความฝันก็คือการสมมุติบ้างอะไรบ้างก็คือแล้วที่เราจะเห็นในดวงวิญญาณ
ความฝันมันเป็นเรื่อง
ครับบางทีอาจจะไปเจอ ตรงนั้น เอาไปเจอตรงนี้อยู่ที่กระแสจิตที่เราหลับตาไป ก็เราไม่ได้ชี้แนะให้ไปหรอก คือความฝัน อันนี้ก็ขอ FC ก็ขอขอบคุณ FC ที่ดูชมที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวง ขอบคุณสุดๆ ก็คือแอดมินที่มาถ่ายทำ ขอให้ท่านทำหน้าที่นี้ ให้ร่ำให้รวยอยู่ดีมีสุข คิดสิ่งใดสมความปรารถนา ขอบคุณ FC ที่ดูชม ขอให้ท่านร่ำรวยร่ำรวย ผิดถูกอย่าว่ากันเนาะ ขอให้ท่านมีโชคลาภในงวดนี้ครับผม สวัสดีครับ
สาธุ สาธุครับผม
จุงกะ
ก็ขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ที่ติดตามและรับชมและให้กำลังใจช่องทิศพันธ์นะครับ ขุมทรัพย์พญานาค เพจอีสานนิว เพจขุมทรัพย์พญานาค และก็สังขะนิวนะครับ ติดตามกันเรื่อยๆ นะครับ กดแชร์กดไลค์ให้กำลังใจแอดด้วยนะครับ จะไปทุกที่นะครับ ที่มีโชคมีลาภมาฝาก FC นะครับ ตรงไหนดีๆ ตรงไหนเด็ดๆ เราก็จะตามไปทุกที่นะครับ ไปถึงสถานที่จริงเลยนะครับ นี่ก็มาที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวง ขอให้ทุกคนทุกท่านรวยๆ เฮงๆ ปังๆ เด้อ สำหรับงวดประจำวันที่ 1 ธันวาคม 2567 นะครับ โอ้ 1 ธันวานี่เป็นวันเกิดของแอดด้วยเนอะครับ 2514 ตรงวันเกิด 1 ธันวาคมด้วยนะครับ ลำลากันไป ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม